การพัฒนาคุณภาพการบริหารสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูผู้สอนปฐมวัย ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการนิเทศภายใน พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ โดยนายธารันทร ตันพิพงศ์ตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ และนางสาวปริชัด ตาสินทุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตสอง โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เรียนในระดับปฐมวัยจำนวน สามร้อยสิบ คน มีเขตบริการ สิบ หมู่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ เผ่าปกาเกยอทั้งหมด ใช้ภาษาชนเผ่าเป็นภาษาพูดในชีวิตประจำวัน ถึงแม้ว่าสถานศึกษาจะมีผลการประเมินสถานภาพของโรงเรียน ที่พบว่าโรงเรียนมีโอกาสที่จะพัฒนาภารกิจในการจัดการศึกษา และให้บริการทางการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ แต่ยังมีปัญหาด้านการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย จากผลการประเมินภายนอกรอบที่สี่ ได้ระบุข้อเสนอแนะการพัฒนาของสถานศึกษา ให้สถานศึกษาปรับหลักสูตรที่เชื่อมต่อระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้ชัดเจนและมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานการประเมินตนเองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย ได้แก่ ปัญหาด้านการจัดประสบการณ์เด็กที่มีความพร้อมที่แตกต่าง สถานศึกษาจึงมุ่งขจัดความเหลื่อมล้ำด้านการจัดการศึกษา สู่เด็กทั้งกลุ่มที่มีความต้องการพัฒนาพิเศษ กลุ่มเด็กที่มีความพร้อมตามศักยภาพ และกลุ่มเด็กที่มีความพร้อมในการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดคุณภาพนั้น จะต้องมีกระบวนการสู่ความสำเร็จ ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาครูสู่การพัฒนาคุณภาพเด็ก โดยมุ่งเน้นการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางานของครูผู้สอน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนระดับปฐมวัย และส่งเสริมคุณลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ School That Learn เพื่อกำหนดเป็นทิศทางการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน และเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา การนิเทศเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศในการให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนครูให้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เป้าหมายสูงสุดในการจัดการศึกษาคือ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้สมบูรณ์ทุกด้าน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ยึดหลักการนิเทศเพื่อนำมาพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ผู้นิเทศต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักการนิเทศอย่างถูกต้อง ตรงประเด็น มีระบบ และมีขั้นตอนที่ชัดเจนในกระบวนการนิเทศ สอง กระบวนการนิเทศที่เกิดขึ้นต้องเกิดจากความร่วมมือของคณะครูทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียน สาม ต้องเป็นไปเพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู การนิเทศการศึกษาควรมีการบริหารเป็นกระบวนการเชิงระบบ มีการวางแผนการดำเนินงาน มีขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ถือหลักการมีส่วนร่วมในการทำงาน มีความเป็นประชาธิปไตย มีการดำเนินงานอย่างสร้างสรรค์ มีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอน สี่ สร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานให้ดีขึ้น สร้างความผูกพันและความมั่นคงต่องานอาชีพ รวมทั้งพัฒนาและส่งเสริมวิชาชีพครูให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในวิชาชีพของตนเอง พร้อมที่จะรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานวิชาการของโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ดำเนินงานภายใต้จุดมุ่งหมายและพันธกิจของหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและปรับประยุกต์ในงานหลักสูตรสถานศึกษาซึ่งเป็นหัวใจของสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานที่ต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต การบริหารงานวิชาการเป็นการบริหารที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียนและกระบวนการจัดการศึกษาอย่างชัดเจน บทบาทสำคัญของสถานศึกษาต้องยึดหลักตอบสนองต่อผู้เรียน โดยยึดหลักที่ว่าผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถและพัฒนาตัวเองได้ ถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์มีรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนผ่านการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ดังนี้ สอที่หนึ่ง การพัฒนาสถานศึกษา โดยการบริหาร มุ่งพัฒนาคุณภาพทั้งองค์กร ด้านการนำองค์กร และการวางแผนกลยุทธ์ ด้านระบบและกระบวนการ ด้านทรัพยากรบุคคลและทีมงาน ด้านการวิเคราะห์ การประเมินตนเอง และการจัดการความรู้ ด้านความพึงพอใจของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ด้านผลลัพธ์ขององค์กร มาปรับให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา โดยทำอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่อง และตรงตามแนวคิดของวงจรคุณภาพที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ Cycle มาปรับให้เป็นรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา School That Learn Model ของสถานศึกษา สอที่สอง การพัฒนาครูผู้สอน มีการกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมาย โดยมุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สาม ด้าน คือ ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านความสามารถ ตามสมรรถนะหลัก ซึ่งเป็นคุณสมบัติเฉพาะที่ทุกคนต้องมี และสมรรถนะเฉพาะงาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติเฉพาะของครู หรือเรียกว่า สมรรถนะด้านเทคนิค เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้ สอที่สาม การส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ การปฏิรูปการเรียนรู้ของผู้เรียนและครูผู้สอน กลไกที่สำคัญมากประการหนึ่ง ซึ่งช่วยให้ประสบความสำเร็จคือ การปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาจากแบบเดิมสู่การพัฒนาเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ หรือ The Learning School โดยจัดให้มีชุมชนแห่งวิชาชีพขึ้นภายในโรงเรียน มุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สามารถปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน และสามารถให้บรรลุความสำเร็จของหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพของตนเองให้สูงขึ้น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน โดยมีเป้าหมายในทิศทางเดียวกัน คือการร่วมกันพัฒนาคุณภาพ และสร้างความพึงพอใจในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพการบริหารสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูผู้สอนปฐมวัย ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการนิเทศภายใน พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ มีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นวางแผน หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดจากการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง วิเคราะห์หลักสูตร จุดเน้น และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สาม ศึกษา คำแนะนำและข้อเสนอแนะ ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่สี่ และพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนการสอน สี่ ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรม หรือรูปแบบการสอน พร้อมจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นดำเนินการ ขั้นที่หนึ่ง จัดทำ พี เอ หรือการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ขั้นที่สอง จัดทำ พี แอล ซี คือการรวมตัว ร่วมมือ ร่วมใจ และร่วมเรียนรู้ของคณะครู ผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์ บนพื้นฐานความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน ขั้นที่สาม จัดทำรูปแบบนวัตกรรมแบบ เอ แอล Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้กิจกรรมเรียนยิมร่วมกับสื่อออนไลน์ โดยดำเนินการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนทุกคน ให้มีความรู้ความเข้าใจ และจัดการเรียนรู้เชิงรุกระดับประถมวัย โดยใช้กระบวนการผ่าน หก กิจกรรมหลัก ในการจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียน ร่วมกับการใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ บี บี แอล Brain Based Learning เป็นแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของสมองในเด็ก ซึ่งเด็กจะเรียนรู้ผ่านการเล่นในรูปแบบของตนเอง เด็กจะเรียนรู้ด้วยความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสนุกสนาน เกิดความสุขในการเรียนและการทำกิจกรรม โดยเริ่มจากเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่ยาก ให้เข้าใจอย่างแท้จริง และรู้จักแก้ไขปัญหา เพื่อให้สมองของเด็กพัฒนาได้อย่างเต็มความสามารถ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นอุ่นเครื่อง เพื่อให้เด็กพร้อมสู่การเรียนให้สมองตื่นตัว เกิดความกระปรี้กระเปร่า ด้วยกิจกรรมขยับกายขยายสมองก่อนเรียน ขั้นที่สอง ขั้นนำเสนอความรู้ ใช้สื่อนำเสนอที่มีความน่าสนใจ จูงใจและกระตุ้นให้เด็กเกิดการรับรู้เนื้อหาที่เรียน ขั้นที่สาม ขั้นลงมือทำ เด็กได้ลงมือทำ เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านประสบการณ์จริง สถานการณ์จริง ขั้นที่สี่ ขั้นสรุปความรู้ เด็กสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยคำพูดของเด็กหรือผ่านผลงานหรือชิ้นงานของเด็ก ขั้นที่ห้า ขั้นนำไปใช้ในชีวิตจริง โดยการสมมุติสถานการณ์ให้เด็กได้แก้ปัญหาด้วยตนเอง เพื่อให้เด็กได้ฝึกการนำไปใช้จริง และเกิดเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ ที่ สี่ เปิดชั้นเรียนในสถานศึกษาจากทีม พี เอ พี แอล ซี ของโรงเรียน คือการเน้นกิจกรรมการสังเกตและการสื่อสาร การแนะนำแบบกัลยาณมิตร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การสอนซึ่งกันและกัน เปิดโอกาสให้ครูผู้สอนแสดงนวัตกรรมการสอนของตน ให้ผู้เรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในชั้น ได้นำเสนอผลงานของตนเอง พร้อมทั้งบอกเหตุผลในการเลือก การคิด การตัดสินใจ อีกทั้งสามารถบอกข้อดี ข้อควรปรับปรุงผลงานของตนเองและเพื่อนร่วมชั้นเรียน ขั้นที่ ห้า ขั้นตรวจสอบ เอ เอ อาร์ วงรอบที่ สาม คือขั้นประเมินผล ทั้งผลงานรูปแบบการสอนของครูที่เป็นนวัตกรรมทางการศึกษา ผลงานของผู้เรียนที่เป็นสมรรถนะของผู้เรียน ผลงานรูปแบบการนิเทศภายใน ในรูปแบบของการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ผ่านกระบวนการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยใช้รูปแบบ พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ขั้นที่ หก เปิดชั้นเรียนเครือข่ายแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ พี เอ พี แอล ซี ในเครือข่ายสถานศึกษาศรีเวียงชัย คือการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายทางการศึกษาของสถานศึกษา ในเครือข่ายสถานศึกษาศรีเวียงชัย ในขั้นตอนนี้มีลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตั้งเป้าหมายในการปรับปรุง และให้ข้อเสนอแนะร่วมกัน เยี่ยมชมห้องเรียนของกันและกัน เพื่อนำไปปรับปรุงบทเรียน และกระบวนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ขั้นตรวจสอบการประเมินผลการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ School That Learn หนึ่ง สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ส่งเสริมลักษณะโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สอง สถานศึกษาสร้างเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อยกระดับความสามารถของครูและนักเรียนร่วมกัน สาม ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย และพัฒนานวัตกรรมหรือรูปแบบการสอนอย่างต่อเนื่อง สี่ นักเรียนมีการพัฒนาการเป็นไปตามเป้าหมายอย่างพัฒนาและต่อเนื่อง ห้า ผู้ปกครองของนักเรียนมีความพึงพอใจที่มีต่อการบริหารงานของผู้บริหาร ภายหลังส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาอยู่ในระดับดีมาก และมีผลความพึงพอใจอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานรูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษา ในรูปแบบการนิเทศการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน ด้านนวัตกรรมการจัดการการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ผ่านกระบวนการการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยใช้รูปแบบ พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ให้ฝ่ายบริหารได้รับทราบ เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยะวงศาอุปถัมภ์เป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผู้บริหารและครูผู้สอนระดับปฐมวัยจำนวน สิบ คน ได้รับรางวัลจากการประกวดและตัดสินผลงานวิชาการที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง ผู้บริหารได้รับรางวัล ได้แก่ นายธราธร ตันวิพลตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปริฉัตร ต้าสินธุ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการ ระดับดีเลิศ การต่อยอดพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ และการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดลำพูน โครงการขับเคลื่อนพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูผู้สอนได้รับรางวัลการประกวดห้องเรียนคุณภาพปฐมวัย ระดับดีเยี่ยม สาม ปีต่อเนื่อง ได้แก่ นางสาวกรรณิกา กันชัย และระดับดีเยี่ยม ได้แก่ นางสาวณฐาภัส ศรีพร นางสาวพิชาพร สุขใจ นางสาวณัฐนรี มหายศนันท์ นางสาวปิยนุช ชูยก นางสาวสวภา ทานสุขฐานันดร นางสาวสายรุ้ง อวริศ และนางกมลเนตร อินทสระ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัลผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โอ เบก Content Center ระดับยอดเยี่ยม ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเพชร ผลงานการขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สู่คุณภาพผู้เรียนด้วย พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับสพท โรงเรียนได้รับการรับรองจากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการฉีกตัดปะกระดาษปฐมวัย และรางวัลเหรียญทอง รายการปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารสถานศึกษาเพื่อสมรรถนะครูผู้สอนปฐมวัย ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการนิเทศภายใน พี เอ พี แอล ซี School That Learn Model ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และส่งเสริมลักษณะความเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ เป็นกระบวนการสู่ความสำเร็จ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และมาตรฐานตามหลักสูตร ผู้ปกครองชุมชนมีความพึงพอใจต่อการบริหารงานของผู้บริหาร และต่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับการยอมรับ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ทั่วไป ขอขอบพระคุณค่ะ